ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น นะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น การที่ดาวย้ายตรงเนี้ย พุธศุกร์อังคารไปอยู่ในเรือนมรณะทั้ง3ดวง นะ อย่างหนึ่งเลยที่ต้องบอกกับชาวเมถุนก่อนเลยคือให้ระวัง สุขภาพร่างกาย นะฮะสุขภาพร่างกายแล้วก็จะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของเอกสาร สัญญา นะฮะเอกสารสัญญา ต้องดูให้รอบคอบนะครับ แล้วชาวเมถุนเอง นะครับใครที่มีคู่อยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้วอย่าได้กระเฮี้ยนกระหือรือ ไปสร้างความรักเพิ่มจะเป็นโลกใบที่สองโลกใบที่สาม หรืออะไรก็แล้วแต่เธอเตรียมวุ่นวายได้เลยนะฮะ นะดูให้ดีนะฮะ นะครับนะฮะถ้าจะต้องเอาตีนไก่หน้าผากเลยนะชาวเมถุนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีรักอยู่แล้วแล้วไปซ้อนอีกเนี่ย รู้จักไหมเอาตีนไก่หน้าผากอ่ะ ดูให้ดีนะจ๊ะ หรือจะเข้าไปชอบใครก็ดูด้วยว่าเฮ้ยมันไปซ้อนหรือเปล่าวะไม่งั้นแล้วแม่งยุ่งเลยเนี่ยเพราะว่าพุธศุกร์อังคารอยู่ด้วยกันในเรือนมรณะ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับแต่เอาเถอะคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะครับถ้ามุ่งไปในเรื่องการทำมาหากิน นะหรือพูดง่ายๆก็ทำมาหาแดกนั่นแหละ ก็จะมีความสำเร็จดี มีความสำเร็จดีเพราะว่าดาวพฤหัสยังคงโยกหลังลัคนาราศีมิถุน ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ นะฮะ นะ ฉะนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศี มิถุน นะ ก็ระวังที่ผมบอกไว้อะระวังให้ดีเถอะบางทีมันมีเสน่ห์ในตวงจังหวะที่ดาวเจ้าตัวไปอยู่กับ6กับ3อยู่กับสู่กลางคารเนี่ย มันเสน่ห์แต่มันเป็นเสน่ห์แบบ แป้งชอบจะมีคนมีเจ้าของบ้าง ผัวชาวบ้านเมียชาวบ้านมาชอบอย่างเงี้ยระวังนะดูให้ถี่ถ้วนนะไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะเราก็อ่านไปตามดาวนั่นแหละ นะฮะ นะฮะ นะ เนี่ยคือชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย นะครับระวังสุขภาพร่างกายด้วยนะครับในช่วงจังหวะตรงนี้ นะฮะนะครับนะ ตอนนี้นะครับเมษแล้วพฤษภแล้วมิถุนแล้วนะครับ3ลัคนาราศีแล้วนะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมิถุน สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าดวงติดติดขัดขัดอยู่ในช่วงจังหวะตรงนี้ นะ ลองขยับเปลี่ยนแปลงเดินทางดู จะเป็นการเดินทางต่างจังหวัด เดินทางต่างประเทศ นะครับหรือลองจัดโต๊ะทำงานจากที่นอนใหม่ดู นะครับผมว่าน่าจะส่งผลดีได้ไม่น้อยนะก็แนะนำให้ฟังก็แล้วกันนะครับ